โดยสิ่งที่ผมอยากพูดถึงว่าได้อะไรจากหนังเรื่องนี้อยู่ในช่วงท้ายเรื่อง โดยตัวละครหลักได้พูดถึงชีวิต ในแง่ของการยืมมา ก่อนจะเข้าเนื้อหาฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ สิ่งนี้จะเป็นการช่วยสนับสนุนให้กับช่องหนังให้มาได้เป็นอย่างดี ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อวตาร 2 คงเป็นภาพยนตร์ในช่วงท้ายปีที่ใครหลายคนเฝ้ารอจริงๆ เพราะณเวลานี้หน้าฟีดโซเชียลมีเดียแทบทุกแพลตฟอร์ม พูดถึงหนังเรื่องนี้กันแทบทั้งนั้น ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีกระแสมาแรงที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้เลย อาจด้วยภาคที่แล้วทำไว้ดีมากๆ ทั้งคำวิจารณ์ที่ดูไปในทิศทางค่อนข้างบวกอยู่ไม่น้อย หรือจะในแง่รายได้ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ เพราะอีกไม่กี่ล้านเหรียญก็จะแตะเข้า 3,000 ล้านเข้าไปแล้ว แน่นอนว่าคนดูอย่างเราก็คงอยากเห็นอะไรที่พัฒนาไปมากกว่าภาคที่แล้ว ระดับผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนไม่มากก็น้อย ก็น่าจะเชื่อมือผู้กำกับดีกรีไม่ธรรมดาคนนี้ได้ เพราะการันตีจากผลงานที่ผ่านมารวมถึงรางวัลมากมายที่ชายคนนี้ได้รับ ถ้าจะให้บอกว่ามีอะไรบ้าง คลิปนี้ก็น่าจะกลายเป็นประวัติของผู้กำกับคนนี้ไปซะก่อน เพราะรางวัลของคุณเจมส์คาเมรอนคนนี้ก็มีเยอะพอสมควรเลย เรามาเข้าเรื่องอวตาร 2 กันดีกว่า นักแสดงหลากหลายคนก็ยังคงเป็นชุดเดิมเหมือนภาคก่อน ส่วนเนื้อเรื่องก็ดูไปข้างหน้ามากขึ้น ในแง่การเติบโตของตัวละครหลัก เรื่องของบทโดยรวมๆก็ถือว่าโอเค แต่แอบงงๆว่าเผ่าที่พวกตัวละครหลักไปอาศัยอยู่ด้วยนั้นน่ะ ตอนช่วงท้ายเรื่องเนี่ยอยู่ดีๆก็หายไปดื้อๆเลย แต่เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทำได้ดีและโดดเด่นกว่าภาคที่แล้ว คือเหมือนผมกำลังเสพงานศิลปะ ซึ่งการออกแบบในแต่ละฉาก ยิ่งฉากที่มีแสงอยู่ในน้ำเนี่ยคือสวยมาก เหมือนมานั่งดูงานอาร์ตทางจอภาพยนตร์เลย มาทางด้านการเล่าเรื่องกันบ้าง ก็ถือว่าสนุกเข้าเรื่องเร็ว ไม่มียืดเยื้อ เล่าสนุกชวนน่าติดตาม ส่วนเรื่องฉากแอคชั่นก็ทำออกมาได้ดี ชวนลุ้นตาม และก็ไม่ได้มีเยอะหรือมีน้อยจนเกินไป มีหนักมีเบาให้ได้พักสายตาบ้าง ถือว่าควบคุมจังหวะของหนังได้ดีเลยทีเดียว แต่แอบเสียดายตรงประเด็นของตัวละครหลัก น่าจะขยี้ได้มากกว่านี้ แต่ก็เข้าใจได้เพราะตัวละครหลักอาจจะมีมากขึ้นกว่าภาคก่อน ถ้าจะให้เจาะหมดทุกคนเนี่ยก็คงจะนานเกินไป พอพูดถึงความนานอยากจะย้ำคนที่กำลังจะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ว่าวางแผนเข้าห้องน้ำกันดีๆ ก่อนที่จะเข้าชม เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความยาวถึง 3 ชั่วโมงกว่า รอบที่ผมชมเนี่ยไม่มีพักเบรกด้วย ชมกันยาวๆ โดยส่วนตัวนะครับ ผมไม่ค่อยชอบดูหนังตรงบริเวณกลางโรงสักเท่าไหร่ เพราะเวลาเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำสักทีเนี่ยจะลำบากมาก พอลุกทีเนี่ยเดือดร้อนเพื่อนร่วมดูหนังกันพอสมควรเลย ที่ต้องลุกให้ทำลายสมาธิเขาอีก เลยทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเลือกที่นั่งติดกับทางออกของโรง เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยจะได้สะดวกหน่อย ไปเรื่องห้องน้ำซะยาวเลย กลับมาอวตาร 2 กันต่อ โดยสิ่งที่ผมอยากพูดถึงว่าได้อะไรจากหนังเรื่องนี้อยู่ในช่วงท้ายเรื่อง โดยตัวละครหลักได้พูดถึงชีวิต ในแง่ของการยืมมา ซึ่งเป็นมุมมองที่น่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าสรุปให้เข้าใจง่ายขึ้น ครั้งหนึ่งเราอาจจะเคยครอบครองในสิ่งที่เราต้องการ แต่ไม่ว่าอย่างไรสุดท้ายวันหนึ่งก็ต้องคืนสิ่งนั้นอยู่ดี แค่จะคืนในรูปแบบไหน เท่านั้นเอง ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ครับกับช่องหนังให้มา